ก็ต้องบอกว่าทั้งหอยจ้อแล้วก็ปอเปี๊ยะนี่อร่อยมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าจะให้อั้นทานหมดนี่นะฮะคุณช้อนทองคงไม่ไหว
ครับ ท้องแตกตายพอดี <laughs>
<laughs> ขอรอหลังจากจบรายการ
ได้เลยครับยินดี
หลังจากที่เราจบการสัมภาษณ์กันแต่ว่าอย่างที่เชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านหลายๆคนอยากจะรู้ก็คือเรื่องของราคา
ครับ
มีความกลัวอย่างแน่นอนเกิดขึ้นภายในจิตใจเพราะว่าดูจากลักษณะร้านแล้วหลายคนคงจะมีคำถามว่าเอ๊ะที่นี่เนี่ยราคาเป็นยังไงนะฮะแล้วก็อาหารจะแพงหรือเปล่าอยากจะให้คุณช้อนทองพูดถึงราคาสำหรับที่นี่สักนิดหนึ่งครับ
ครับ ครับ ไม่แพงเลยครับไม่แพงเลยก็คืออย่างเครื่องดื่มร้อนเนี่ยเริ่มต้นที่70บาท
อืม
ใช่ครับอย่างเครื่องดื่มเย็นเนี่ยเริ่มต้นที่85บาทใช่ครับแล้วอย่างขนมไทยเองเนี่ยเริ่มต้นที่ชิ้นละ12บาท
อืม อ๋อ
ใช่ก็คือจะไม่ตกใจแล้วก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดครับผม
ขายเป็นชิ้นด้วยใช่ไหมครับ
ขายเป็นชิ้นด้วยขายเป็นเซตด้วยครับขึ้นอยู่กับความพอใจของลูกค้าเลยว่าอยากได้แบบไหนเราดูแลให้หมด
ครับอย่างเซตนี้ราคาเท่าไรนะครับคุณช้อนทอง
ใช่ครับ คือเซตเนี้ยราคาจะรวมถึงชาที่ refill ด้วยนะครับก็คือราคาจะอยู่ที่1,150บาท
ครับ อืมจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่คุณช้อนทองได้บอกไปเป็นราคาที่สามารถจับต้องได้ตั้งแต่ชิ้นละ12บาท
ครับ ครับ ใช่ครับ
ไล่เรียงมาเลยหลักสิบหลักร้อยหรือว่าหลักพัน
ใช่ครับแต่ว่าเซตเนี้ยเหมาะกับสำหรับ4ท่านแล้วก็ชาก็
อืม
refill ได้ตลอดสมมุติคุณนั่ง3ชั่วโมงก็ ทานชาได้เรื่อยๆเลยครับใช่
1,150
ใช่ครับสำหรับ4คน
หาร4
หาร4ก็ตกคนละประมาณ200นิดๆใช่ครับผม
ครับ ก็ต้องบอกว่าไม่แพงเลยนะครับก็คือเอาที่แต่ละท่านสบายใจ
ใช่ครับ ใช่ครับหรือว่าจะมาเริ่มทานขนมลองอย่างละชิ้นอย่างละชิ้นก็ได้ครับก็เริ่มต้นที่ชิ้นละ12บาท
<chuckles> ครับ อืม
ใช่ครับผม
ครับเดี๋ยวให้คุณช้อนทองเชิญชวนคุณผู้ชมแล้วก็ลูกค้าทางบ้านสักนิดหนึ่งที่อยากจะมาใช้บริการแล้วอยากจะมาลองชิมอาหารที่สยามรอยัลหน่อยครับ
ได้ครับก็สำหรับร้านสยามรอยัลของเรานะครับตั้งอยู่ที่ชั้น5ห้างโชว์ดีซีครับผมก็คือขึ้นบันไดเลื่อนมาติดล็อบบี้องค์บากเลยครับส่วนช่องทางการติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter หรือว่าเว็บไซต์สามารถ search เข้าไปได้ที่สยามรอยัลครับผม
ครับ
ครับ
ก็เข้าไปได้เลย
ใช่ครับ
เว็บไซต์นี่เว็บไซต์อะไรนะครับ
siamroyal.com เลยครับ
ครับส่วนลูกค้าที่มีคำถามแล้วก็สงสัยอยากจะโทรศัพท์มากริ๊งกร๊างสามารถโทรศัพท์มาได้ที่เบอร์อะไรบ้างครับ
ก็สามารถโทรได้ตามหมายเลขด้านล่างนี้เลยครับผมใช่ครับ
อืม เปิดปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
เปิดตามห้างเปิดห้างปิดเลยครับ10โมงเช้าจนถึง4ทุ่มครับผม
อืม
ใช่
ก็ขอเชิญชวนนะฮะคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่อยากจะมาลองชิมอาหารทั้งอาหารคาวอาหารหวานรวมไปถึงเครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นชาหรือว่าเครื่องดื่มประเภทอื่นๆ
ครับ
นะฮะที่สยามรอยัลแห่งนี้ก็ต้องบอกนะครับว่ายินดีต้อนรับสำหรับลูกค้า ทุกๆท่านนะครับก็สามารถที่จะมาใช้บริการที่สยามรอยัลแห่งนี้ได้นะครับตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าเป็นต้นไป
ใช่ครับ
นะครับทุกวันเลยนะฮะมาได้ที่ชั้น
ครับ
5 ที่ห้างสรรพสินค้าโชว์ดีซีแห่งนี้นั่นเองสุดท้ายเดี๋ยวให้คุณช้อนทองย้ำถึงความสำคัญเรื่องของวิทยาศาสตร์กับอาหารสักนิดหนึ่ง
ครับ
คุณช้อนทองมองว่ามันสำคัญอย่างไรแล้วก็มีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกันยังไงบ้างครับ
สำคัญมากครับมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเหมือนกับคนเราต้องมีความ balance ในตัวไม่ว่ากินเยอะไปก็อ้วนเกินไปกินน้อยไปก็ผอมฉะนั้นเราควรทานให้แต่พอดีแล้วก็เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ครับผม
ครับ ครับเอาละครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเราได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับจากคุณธรรมรัตน์ธุระทองหรือคุณช้อนทองนะครับกรรมการบริษัทสยามรอยัลจำกัดที่มาร่วมพูดคุยในรายการของเราในวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณคร
ขอบัคุณครับ
บ ขอบคุณครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Most Exclusive ประจำวันนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะครับทางช่อง Most Channel PSI 246 นะครับหรือจะรับชมย้อนหลังก็ได้ผ่านทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับค้นหาคำว่า Most Channel รวมไปถึง PSI Most Exclusive ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วคุณช้อนทองแล้วก็อั้นนันทวัฒน์พร้อมด้วยทีมงานทุกท่านลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ
สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจอยากเป็นสมาชิกวารสารอพวชนะครับ สามารถสมัครได้ 3 วิธีดังนี้เลยนะครับ วิธีที่1นะครับ ท่านที่มีวารสารอพวช อยู่แล้วนะครับ สามารถตัดใบสมัครจากหน้ากลางของวารสารอพวช และส่งมาตามที่อยู่ในใบสมัครนี้ได้เลย วิธีที่2นะครับ ติดต่อมาที่อพวช ตามที่อยู่นี้นะครับ เทคโนธานี ตำบลคลอง 5 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี 12120 หรือโทรศัพท์ 025779999 นะครับ ต่อ 2125 และ 2103 วิธีที่ 3 นะครับ สมัครมาทางเว็บไซต์ของอพวช www.nsm.or.th โอ้โห รู้แบบนี้แล้วก็รีบสมัครกันมาเยอะๆเลยนะครับ